ขอบคุณคุณน้ำใสหัวใจกอดก่อนมาลูกโดมก็ผมได้เป็นนายพันแล้วครับ ดีใจด้วยนะคะลูกโดม แม่สมใจดีใจด้วย ลูกโดมบอกไม่มีใครมาหาผมเลยครับแม่สมใจ โอ้ยลูกโดม แม่สมใจก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์อ่ะ2-3 วัน4 วันไลฟ์ทีอ่ะแม่สมใจก็ ลูกโดมหลักกิโลได้เท่าไหร่แล้ว
โอ้เห็น แมส
หลักกิโลไปถึงไหนแล้วลูกโดม
ใส่ก็ได้หรอ เบิ่งทั้งมุมดูมึงอยากไปเบิ่งแต่เทิงลูก
ลูกโดมก็แม่น้ำใสพ่อรัฐสวัสดีครับ
ตู้แล้วไปเบิ่งแต่ก่อนเดียว
แม่สมใจก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้ว
หมอ
ยังไม่ได้กลับบ้านปกติอ่ะถ้ากลับบ้านปกติก็คงจะไลฟ์วันละรอบมาแหละแต่นี่มัน ยังอยู่บ้านพ่อกับแม่อยู่ไม่ได้ไลฟ์
ตู้นั่นน่ะจอกกาแฟผมมีข้าวเฮ็ดไปล่างก็ พาไปกลับมาก็ซื้อมากินอยู่
ขอบคุณคุณแอดนะคะ คุณแอดคุณกดไลค์ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นโอเคขึ้น แต่ฉันกดไม่ขึ้นค่ะ ทานกาแฟแล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ นั่งอยู่หน้าบ้าน สวัสดีค่ะพ่อน้องบอลสบายดีก็สมใจสบายดีพ่อน้องบอล พ่อน้องบอลก็สวัสดีทุกบ้านครับขอบคุณนะคะพ่อน้องบอล ก็จะถามพ่อน้องบอลอยู่ จอดไว้เด้อขอบคุณค่ะ พี่รัฐก็พ่อน้องบอลสวัสดีครับ ขอบคุณคุณแอดนะคะ คุยกันได้นะคะ คุยกันได้นะคะ แอด บ่อยากเว้าหยังเด้อบ่คุณแอด ตัดให้ได้ยัง ยัง เดี๋ยวตัด